ถ้าหากวัดเราเนี่ยมีเงินทองมากมายเลยแต่เราไม่สามารถที่จะดูแลคนยากจนได้คนที่เขาเดือดร้อนได้ถ้าวัดเราสวยงามแต่คนยากจนเข้าไม่ได้คนที่ลำบากเข้าไม่ได้มันมีประโยชน์อะไรกับการสร้างวัดมันก็ไม่จำเป็นต้องมีสู้เป็นวัดแบบนี้ดีกว่าพอแค่พอใช้ใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ ที่วัดเราเป็นวัดป่าๆเนาะเป็นวัดที่ไม่ได้ตั้งตู้บริจาคเผาศพฟรีบวชฟรีมีลงเยี่ยมญาติโยมเป็นโครงการพบพระพบธรรมมีโครงการวิทยาลัยที่สร้างนักเรียน ตู้บริจาคที่วัดเราที่เราไม่ได้ตั้งเพราะว่าเราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาวัดได้ง่ายขึ้นชาวบ้านที่เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากที่จะรอให้มีเงินก่อนรอให้พร้อมก่อนเพราะว่าเมื่อเข้ามาก็อยากช่วยวัดเลยคราวนี้เราก็มองว่าเอาตัวเข้ามาก่อนตังไว้ที่หลังมันทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมายืนอยู่ในวัดได้มาช่วยทำกิจกรรมก็จึงได้มีโครงการว่าเราจะไม่ตั้งตู้บริจาคนะเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะผูกพันหรือใกล้ชิดกับวัดมากขึ้น เกิดจากความสงสารก่อนจะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยมาเผาศพที่วัดเสร็จแล้วเขาก็คุยกันว่าเขาไม่มีเงินเลยก็เลยบอกกับเขาว่าที่เนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายหรอกแล้วก็เริ่มคุยกับญาติโยมว่าที่นี่จะไม่คิดค่าเผาศพนะในเมื่อเมนโยมก็เป็นคนสร้างเองศาลาเมนก็โยมก็เป็นคนสร้างเองฉะนั้นโยมต้องใช้ได้ไม่ได้ไม่เก็บเงินเฉพาะคนที่ไม่มีตังค์อย่างเดียวคนที่ร่ำรวยหรือคนที่มีเงินที่มาเผาที่นี่ก็แล้วแต่เขาจะถวายเหมือนกันตอนหลังเนี่ยชาวบ้านเขาเริ่มเกิดการร่วมมือกันบ้านบางคนเขายังเผาถ่านอยู่ก็จะเอาถ่านมาช่วยบางคนที่เขามีกับข้าวกับปลาเนี่ยเขาก็จะมาช่วยกันแล้วก็อย่างเราก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกกับพระพระเราก็ลงสวดกันเองบ้างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมันได้ความร่วมมือจากชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ยมีความรับผิดชอบในส่วนของการอยู่ร่วมกัน ของวัดเราที่เราตั้งว่าบวชฟรีเพราะว่ามีหลายๆครอบครัวที่อยากจะบวชแล้วก็ไม่มีเงินไม่มีทองถ้าบวชที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ต้องมาถือศีลก่อนสิบห้าวันข้อวัดปฏิบัติก่อนอันที่สองขอใบรับรองความประพฤติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันที่สามท่านจะต้องตรวจปัสสาวะว่าไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดเราถึงจะอนุญาตแล้วก็จะต้องบวชอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนเพราะบวชมาแล้วเราอยากจะให้เรียนด้วยให้เด็กนักเรียนด้วย โมทนา ปัจจัยส่วนใหญ่เลยมาจากการบรรยายธรรมค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีค่าตัวก็อาจจะได้ตรงนู้นตรงนี้เก็บเล็กผสมน้อยมาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟและอีกส่วนหนึ่งก็ได้จากโยมที่บริจาคมาจะเขียนใส่ซองมาว่าทำอะไรหรือบางคนก็จะบริจาคผ่านธนาคารของวัดอย่างนี้ตรงนี้เราก็มาสามารถมาบูรณาการในการใช้จ่ายมาอาจจะพอบ้างไม่พอบ้างใช้เท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ในส่วนไหนที่มันพอมีอยู่แล้วเราก็พยายามซ่อมแซมพยายามให้มันลดเรื่องการก่อสร้างเพิ่มขึ้นส่วนยินดีในส่วนที่มันมันได้มาก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปทุกข์ที่ว่าจะไปโหยหาจะต้องสร้างสิ่งที่ใหญ่โตเพื่อไปตามยุคตามสมัยนี่ก็คือความพอใจพอดีของที่วัดเรา การที่จะเอาเงินมาถวายเราเนี่ยก็จะต้องบอกจุดประสงค์ว่าจะมาทำเพื่ออะไรวัตถุประสงค์มันตรงกันมันก็ทำให้เวลาเราอยู่เนี่ยมันก็สบายใจทำมาทั้งหมดเข้าแปดปีแล้วผลตอบรับจากเดิมเนี่ยดีขึ้นมากเพราะความศรัทธาของโยมเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมากเพราะว่าโยมได้ใกล้ชิดกับวัดจริงๆ วิทยาลัยเนี่ยมันเกิดมาจากการที่หากเราจะพัฒนาจริงๆเนี่ยเราต้องพัฒนาจากคนก่อนถ้าหากเราให้แต่ความดีเขาอย่างเดียวเลยเขาได้แต่ความดีแต่เขาไม่มีวุฒิไปสมัครงานมันก็กลับมาในวงจรชีวิตเหมือนเดิมคราวนี้เราก็เลยมองว่าถ้าสมมติเราเปิดสอนในระดับปวชได้เราก็เลยเอาเรื่องการศึกษาเนี่ยมาเป็นหลักเยาวชนของเราเป็นเด็กคัดคือที่อื่นเขาคัดออกเนี่ยเราเก็บมาเรียนหมดเรามองว่าเด็กเหล่านี้เรายังรีไซเคิลเขาได้ยังสามารถเอาเขากลับมาสู่ในสังคมที่มีคุณภาพหรือมีวิถีชีวิตเดียวกับเราได้ถึงได้ได้เริ่มต้นทำมา ถ้าไม่เคยตักข้าวให้พ่อแม่กินยังไม่ต้องมาใส่บาตรถ้าหากเสื้อผ้าพ่อแม่ยังขาดไม่ต้องมาถวายพระไตรจีวรมันไม่ได้บุญหรอกโยมเอ้ยเพราะพระอรหันต์ในบ้านโยมยังมองข้ามจะมาแสวงหาอะไรกับพระธรรมดาที่นี่